ฮ่าฮ่าดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมฮัลโหลไปดึกนะครับ วันนี้เราจะมาโหวตเซิร์ฟเวอร์ Minecraft Good Night C นะครับผมซึ่งเป็นแม็ก 3D แล้วก็เวอร์ชัน1.10.2 นั่นเองนะครับผม ซึ่งใครเล่นเซิร์ฟเวอร์ Good Night C ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับ IP ก็อยู่บนหน้าจอเลยนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ Good Night C ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับเวอร์ชัน1.10.2 นะครับผมซึ่งแพ็กตอนนี้ก็ 3D แล้วก็สวยมากเลยนะครับผมเพราะว่าอัปเดตโปรโมชั่นใหม่แล้วก็ปืนใหม่ต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซตปืนใหม่เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับว่าปืนมันเป็นยังไงนะครับมันสวยขนาดไหนดูเอาละกันนะครับซึ่งแอดมินก็อัปเดตมาใหม่แล้วมันค่อนข้างจะสวยเลยนะครับผมดู shotgun ดู Legend โอ้โหโคตรเท่ซึ่งผมจะใส่เซตโปรโมชั่นใหม่ให้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซต Legend นะครับผมของโปรโมชั่นใหม่นั่นเองนะฮะ เป็นไงล่ะ คือแบบใส่แล้วเหมือนเหาะได้เลยอ่ะพอดีมันเป็นธีมแบบ นางฟ้าอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วก็จะมีเป็นเซต Ultra ด้วยนะครับผมซึ่ง Ultra ก็จะโหดกว่า Legend นะครับซึ่งจะเป็นแบบสายดำนะครับก็คือแบบดูเท่ดู dark ขึ้นมาทันทีเลยซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาเซต Ultra กับ Legend ไปลงให้ผู้ชมดูนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับผม ซึ่งสำหรับใครมาใหม่ก็สามารถมารับของกล่องในตรงนี้ได้นะครับผมซึ่งนี่มีของแจกฟรีด้วยนะครับท่านผู้ชมดูก็จะมีของต่างๆมากมายให้เราพร้อมเล่นแล้วก็พร้อมลงไปฟาร์มนะผมแนะนำให้คนดูลงไปฟาร์มก่อนที่จะเอาลงไปยิงคนนะครับผมไม่งั้นของจะหมดก่อนที่จะเราลงไปฟาร์มนะครับคนดูผมแนะนำเลยนะครับเพราะว่าผู้เล่นใหม่หลายคนอาจจะแบบชอบเอาแบบของพวกนี้ไปยิงก่อนที่จะลงไปฟาร์มนะครับผม โอเคซึ่งผมก็ขอคลิปนี้คนละ1ไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมก็ขอคนดูประมาณสัก80ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมบอกเลยว่าสนุกมากคนดูก็อย่าลืมเล่นด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดิ่งสำหรับใครมาใหม่กดติดตามกดดิ่งนะครับคนดูโอเคคราวนี้ผมก็จะไม่รีวิวอะไรมากนะครับผมจะลงไปยิงท่านผู้ชมดูเลยนะครับว่าเซตที่ผมใส่อยู่มันโหดแล้วก็ฝีมือผมมันโหดขนาดไหนนะครับคนดูซึ่งผมก็ไม่อยากจะคุยสักเท่าไหร่ว่าฝีมือนะผมนะออสก็อต โอเคมา พี่เข้า clan ด้วยผมโอเวอร์เนม ผมจะรับคนในเข้า clan นี้แบบว่า มาครับผมขอเป็นลูก clan คนก่อนที่จะเป็นหัวหน้า clan ดีกว่าเพราะว่าผมไม่พร้อมนะครับผมฝีมือตอนนี้ยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ยอมรับเลยว่าผมตอนช่วงนี้ค่อนข้างกากนะครับผมขอเป็นลูก clan หน่อยละกันมาคนดูซึ่งเดี๋ยวผมจะลงทำการลง Rocky Fort เอ้ย ลงพวก safe zone ดีกว่าว่าคนดูซึ่ง Legend ก็สามารถลง safe zone no god ได้นะครับผมเพราะว่ามันไม่น่าจะโหดกว่า God แน่นอนโอเคเราจะลง safe zone 2ดีกว่าเพราะว่าอาจจะแบบไม่ค่อยมีคนโหดลงด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ใน clan อะไรไม่รู้นะครับแต่น่าเป็น clan ที่อันดับหนึ่งภายในเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วแต่รู้สึกมีแค่หนึ่งคนอันดับหนึ่งได้ไงตอนนี้คนก็ประมาณ31คนนะครับบอกเลยเซิร์ฟเวอร์นี้คือมันเยอะสัสหมดเลยโอ้ย มาดิมาดิมาดิ มาดิอุ้ยลงเยอะว่ะทำไมมีคนลงมาช่วยผมเลยอ่ะเฮ้ยเกินไปอุ้ยผมอยู่ clan ใครวะเนี่ยโห โอ้โห โอ้ my god คนโคตรเยอะนะครับโอ้โหมันจะลงเยอะไปไหนวะเนี่ย แล้วแตก สวยครับสวยครับสวยครับโอ้ยมีคนลงมาช่วยผมละ ผมรู้อยู่ว่าใครเป็นใคร clan ผม โอ้ shit โอ้ no โอ้ no ช่วยด้วยครับโอ้ยกระแตก โอ้โคตรนัว จะนัวเกินไปแล้วนะครับมาดูผมขออนุญาตเช็คสมาชิกคนนะครับว่าใครอยู่ clan ผมบ้างนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าผม clan จะมีผมจะมีกี่คนใครอยู่ clan ผมพิมพ์หนึ่ง อะไรหนึ่งไม่ใช่คนละ clan ไอ้บ้าโอ้โห clan ผมโคตรเยอะไม่มีคนอยู่กับผมเลยนะฮะ สรุปก็คือไม่มีคนอยู่กับผมเลยนะฮะคนใน clan แต่รู้สึกน่าจะมีหนึ่งคนนะดูโซละ เห็นมาอยู่หนึ่งคนที่ลงกับผมอยู่โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยกับแตก มาล่อมาล่อมาให้แล้วหนึ่งอยากโดนล้ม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  โอ้โหทำไมแต่ละตัวมันอึดจังวะ เกินไป โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกับแตก โอ้เช็ด โอ้โหแต่ละคนโคตรอึดอ่ะ โอ้โหแม่งปืนกูยิงอย่างไงเยี่ยวเลยอ่ะ โอ้โหแตก โอ้โหแม่งเกินไปอ่ะป้าลุมมันโอ้โหลุมมัน20 คนแล้วคือแบบปืนผมยิงโอ้โหยิงไม่รู้กี่นัดก็ตายอ่ะโอ้ ทีมผมปะล่ะครับโอเคผมเปลี่ยนทีมดีกว่าทีมผมมันน้อยเกินมาซึ่งผมแบบดูจากทรงอนาคตของผมแล้วนะครับก็คือผมไม่น่าอยู่แคนนี้แล้วเพราะแคนนี้มีแค่คนเดียวมาลองเข้า clan นี้ก่อนดีกว่า clan Joy Top มาครับผมคือผมบอกเลยว่าผมอยู่ clan ใครนะครับ clan นั้นจะแบบรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองแน่นอนซึ่งผมขออนุญาตเช็ค สมาชิก clan อ้าวเฮ้ยเช็คไม่ได้อีกปะโถเอ้ยมาเช็คสมาชิก clan หน่อยดีกว่า พิมพ์หนึ่ง one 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 โอ้โห clan มีหนึ่งคน clan ใครเยอะเชิญมาเลยครับคนดูซึ่งผมจะเลือก clan ที่คนเยอะที่สุดนะครับเพราะผมจะทำการครอบครองเซิร์ฟเวอร์นี้ โดยการเอา clan ไปโถม clan ผมใช่หรอ เชิญมาเชิญมา clan HelloB1ว่ะถ้าตั้งชื่อ clan HelloB1นี้ผมบอกเลยว่าผมจะเป็นหัว clan ทันทีเลยนะครับคนดู เพราะมันเป็นชื่อผม มาจัดไปครับคนดูซึ่งคราวนี้เราจะทำการลง ultra นะครับผมก็อยากจะรู้ว่า คือแบบผมจะโหดขนาดไหนนะครับคนดูใครอยู่ clan ฮัลโหล clan ผมกดหนึ่งไม่มีใครพิมพ์เลยวะเฮ้ย โอ้ยมีอยู่2 คนโอ้พระเจ้าโอเคไม่เป็นไรซึ่งคราวนี้ผมจะทำการลงไหนดีลงเมืองละกันนะครับผมซึ่งคราวนี้ผมจะลง airport มา ลง airport ลง airport มาครับผมจะอยู่ clan HelloB1 clan ตัวเองรอดหรือเปล่าผมขอพาลูก clan ลงหน่อยละกัน เฮ้ยลงมาแล้วว่าลงมาแล้วว่า โป๊ะโป๊ะอุ้ยอุ้ยซูมอุ้ยความฟูมโคตรเฟี้ยวอะ โอ้ยิงไม่โดนแล้วว่ายิงไม่โดนแล้วว่า โอ้ my god สวยสวยสวยมีคนมาช่วยยิงแล้วมีคนมาช่วยยิงแล้ว อันนี้น่าเป็นคนในแคนผมนะครับลงไปไหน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 แต่สวัสดีครับซึ่งเวลายิงก็จะมีข้างขวาขึ้นด้วยนะครับผมก็จะเป็นแบบว่าบอกสัญลักษณ์นะครับโคตรเท่แล้วปืนดีโคตรแรงนะครับเป็น shotgun ชูบานะครับผม ปืนลูกซองพ่อตานะมาลง airport ลง airport ทำไม airport แบบมันเล็กจังวะ เอาเฮ้ยปืนซ้ำอีก เอาเฮ้ยยาซ้ำอีกโอ้โหเกือบแตกแล้วไหมล่ะ เรียบร้อยแตก regen แตกอุ้ยอุ้ยเกือบแตกใครยิงวะใครยิงวะ ทำเกินไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แค่ผมแตกได้ไงเนี่ย โอ้โหหลังแตก โอ้ ไม่ โอ้ ถ้าเป็นกล่องสุ่มแบบสุ่ม regen อะไรอย่างงี้ซะมากกว่าเอ้ยได้ god ว่ะ อ่าฮะได้ god ว่ะคนดู เฮ้ยผมว่าเราเอา god ลงดีกว่าไหมอันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่ม Angel สีดำนะครับ มีโอกาสได้ Angel สีดำ นี่ไงได้แล้ว Angel สีดำก็ประมาณนี้นะครับผมจะได้เป็นกล่องเขียวกับกล่องเหลืองซึ่งก็สามารถเติมเงินได้นะครับผมเติมเงินคูณ2ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะไม่เติมศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับจะคูณ2นะครับผมก็ใครอยากจะเติมเงินเซิร์ฟวันนี้ก็สามารถดูได้นะครับโอเคซึ่งเนี่ยผมจะไป map ฟาร์มนะครับผมว่ามันจะมีอะไรให้เราฟาร์มบ้างนะครับโอเคปะซึ่งบอกเลยว่าตายของตกคนดูก็ระวังกันด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับในการยิง โอ้ shit โอ้ยเกือบแตกโซนนี้มันโคตรเถื่อนเลยว่าขอยิงบอสหน่อยก็ไม่ได้ โอเคโอเคโอเค ซึ่งเวลาฟาร์มก็จะได้พวก blue coin อะไรพวกนี้สามารถมาแลกของตรงนี้ได้นะฮะดู ซึ่งเดี๋ยววันนี้แหละเราจะมาเกมแบบฟาร์มกันซึ่งเราสามารถแลกยาดำที่ผมใช้ได้เหมือนกันนะครับผมนี่ยาดำก็จะมีอะไรดีหน่อยก็คือเมื่อปั๊มยาได้ดีกว่ายาธรรมดาอยู่นะครับประมาณนั้นแล้วก็สามารถแลกตัวละครได้นะครับเดดโค แล้วก็สามารถแลกเซ regen ultra แล้วก็ปืน god ได้นะครับสวยพี่สวย ฮัลโหลหนึ่งอยู่ไหนอยู่ในใจครับน้อง ตอบแบบกวนๆไป โอเคซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการดัก ฟาร์มนะครับผมลงฟาร์มลงฟาร์มลงฟาร์ม ลงอะไรอ่ะ โอ้ก็บอกแล้วลงในใจไงไม่ค่อยอยากจะลงเท่าไหร่หรอก ลงไหนลงฟาร์ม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 แน่จริงก็ออกมาแน่จริงก็ออกมาแน่จริงแน่จริงเอาออกมาแน่จริงออกมาโอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยโอ้โห ใจเย็นก่อนโอ้จุกโอ้โหก็แต่ โอเคซึ่งคราวนี้ผมจะมาลง 1-1 ให้ผู้ชมดูเอ้ยเอา1-1ดีกว่า เอาเป็น 2-2 ดีไหมเอาแบบตะลุมบอลแบบ 2-2 หน่อยดีกว่าคนดูปะ โอ้โห เฮ้ยลง 2-2 แต่มา เดี๋ยว ลง 2-2 แต่มา 5 คน มันคืออย่างแต่ไม่เป็นไรครับเราไม่สนคำเคคำคมคำใครแล้วก็จะเล่นเซต regen ส่วนพวกเขาก็จะเล่นเซตอะไรของเขาก็เรื่องเขาเถอะแต่ผมจะเล่นเซต regen เพราะผมจะชอบเหลี่ยม แต่ชีวิตจริงไม่เหลี่ยม เฮ้ย regen โอ้โหอ๋อคนใน clan คนใน clan เฮ้ยเฟี้ยวมีคนใน clan มันอยู่กับผมได้สุดยอด เรามา2-2กับคนใน clan กันดีกว่า มาดูว่าผมจะเข้าคู่ขาเขาได้ไหม สวยเพื่อนสวยสวย เอ้ยนี่มันอยาก2-1ว่ะมันอยากโดนตะลุมบอล โอ๊ยกับแตก โอ้เชิด โอ้คนนี้โคตรอึดอ่ะ ไอหัวตะแมน ตะลุมบอลดิเพื่อนโอ้ไม่สวยโอ้โห ก็คือแบบโหดเกินมีใครให้แบบให้มากกว่านี้ไหมครับคือแบบโคตรทีมเวิร์กเลยอะ เยอะเกินหรือเปล่ามาคนดูซึ่งคราวนี้ผมจะลงเป็นตาสุดท้ายนะผมซึ่งผมก็ขอทำพิธีหน่อยละกันนะครับซึ่งผมขอลง safe zone 1 safe zone 1ขอเยอะๆมา ผมก็เรียกประมาณนี้แล้วผมก็ขอไปดูนะครับว่า safe zone 1จะเยอะขนาดไหนนะครับ อ้าวเฮ้ยโอ้โห my god โคตรเยอะนะครับแต่ผมก็ไม่เคยหวั่นอยู่แล้วเพราะว่าผมน่าจะมีคนใน clan เยอะอยู่พอสมควรหรือเปล่าตอนนี้ผมยังหาคนใน clan ไม่เจอเลยใคร clan ผมบ้างวะเนี่ย ขอดัก safe เป็นพิธีหน่อยแล้วกันนะครับคอนโด โอ้โห QB มาว่า QB มาว่า buddy QB แล้วแบบเหมือนจะหล่อละครับผมถ้าถือแล้วแบบไม่หล่อก็คือไม่หล่อนะครับส่วนผมจะถือแค่ลูกซองผมก็หล่อแล้วโอเคลงเลยดีกว่าครับผมมาเริ่มหนึ่งคนจริงจะมาสุ่มตรงนี้ทำเพื่ออะไรครับเนี่ยโอเคมาลงเมือง let's go นี่อันนี้เนี่ยอ๋อบอกฉันด้วย โอ้เชิดเดี๋ยวเราแตกอุ้ยขวดแตกขวดแตกเฮ้ย QB QB ว่า QB ว่าอุ้ย QB น่ากลัว QB น่ากลัวมันยิงแรงมันยิงแรงโอ้เชิด เฮ้ย QB QB ลุด QB ลุด QB โอ้เชิดแตกโอ้ my god โอเคลงไปใหม่นะครับพอดูรีบลงรีบลงก่อนที่คนในแคนจะรอผมมากกว่านี้ จริงๆผมว่าคนในแคนก็จะมี 2-3 คน อะไรครับ รออยู่ เอาเฮ้ยคนในแคนนี่ว่า โอ้ shit โอ้โหโอ้โหมันเยอะซะเหลือเกินโอ้ my god เรียบร้อยแตก เรียบร้อยแตกโอ้แต่ผมไม่เคยได้ฮิวเลยว่า แตกแต่ไม่ได้ฮิวอ่ะ what the fuck เฮ้ย QB โอ้ my god คือแบบรู้สึกผมมี clan แล้วผมรู้สึกเล็ก คือผมไม่ได้คิวเลยว่าคนดูคือ clan ผมเอาไว้หมดเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมพอดีผมเป็นคนใจดีนะครับผมคิวไม่สำคัญแต่สำคัญที่ว่าได้เซ็ตหรือเปล่า โอเคครับผมสำหรับใครชอบเซิร์ฟเวอร์ Good Night C ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับผม แพ็ก 3D เวอร์ชัน 1.10.2 นะครับ ก็ IP ก็อยู่บนหน้าจอเลย อยู่บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใครอยากสนใจอยากเล่นก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ Good Night C นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you.